สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้เนี่ยโอจะมารีวิวตัว จี อาร์ เป็นตัวใหม่เลยที่ก่อนหน้านี้โอเคยแจ้งไปแล้วว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังโอเนี่ยจะเป็นตัว Z Edition สองจุดแปด จี อาร์ รุ่นนี้คือรุ่นที่ท็อปที่สุดของตัว Z Edition นะครับ ซึ่งตัว จี อาร์ เนี่ยในตัว Z Edition เนี่ยจะมีเฉพาะ สี่ ประตูเท่านั้นนะครับ ตัวแคปจะไม่มีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวยังไงโอจะพามาชมรอบคันเลยนะครับ ตามมาเลยครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ลูกค้าตามมาดูเลยครับ อย่างแรกเนี่ยกระจังหน้านะครับ ถ้าเป็นตัว Entry หรือตัว Mid เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว จี อาร์ ปุ๊บเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยจะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ อ่ะสวยงามนะครับ ถือว่าดูเรียบหรูมากนะครับ ถัดมาตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นโลโก้ จี อาร์ นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ กระจังหน้าตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสีดำปกตินะครับ แต่อันเนี้ยเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับสำหรับตัว จี อาร์ ถัดลงมาหน่อยนะครับ แผงใต้กันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เพื่อตัดกับสีรถนะครับ ให้ความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ มาดูตรงไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในรุ่น Mid และตัว จี อาร์ นะครับ ทั้งหมดเลย ถัดมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบแบบดำเงานะครับ คือมันจะดูสวยงามมากมากเลยนะครับ เด่นมาก แล้วก็มาด้านล่างสุดเลย ด้านล่างสุดเลยนี่ก็จะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้ามีมาให้แล้วนะครับ ถัดมาด้านข้างอีกหน่อยนึง ล้อครับ มาดูที่ล้อ ล้อตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Entry ตัว Mid ก็จะเป็นล้อแม็กใช่ไหมครับ แต่ว่ามันคนละลายกัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กที่ปัดเงา นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าเข้ามานะครับ ล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ มีอยู่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ตัว Z Edition เป็นตัว ขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ สีแดงๆนี่ครับ คาลิเปอร์ครับ คาลิเปอร์เนี่ยจะมีเฉพาะตัว จี อาร์ เท่านั้นที่เป็นสีแดงนะครับ ถัดมาด้านข้าง สังเกตเห็นไหมครับ จะสเกิร์ตข้างเนี่ยจะมีทั้งชิ้นเลยยาวไปถึงด้านหลังเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ตัด ตัดกันให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นกับตัวรถนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็ยังมีโลโก้ของ จี อาร์ นะครับ โลโก้นี้ก็จะอยู่รอบคันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนดีกว่าเนาะ ด้านบนเนี่ยกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นครอบสีดำนะครับ สีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ ถัดมาเลย มาดูนี่ครับ มือจับประตูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว Entry หรือตัว Mid นะครับตัว Entry เนี่ยมือจับเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัว Mid เนี่ยมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว จี อาร์ ปุ๊บนะครับ มือจับเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่ มาดูราคากันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขาวมุกนะครับ จะมีรุ่นเดียวในรุ่น Z Edition นะครับ ที่จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เรียกได้ว่าแอบสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าได้ความเท่สวยงามมากขึ้นนะครับ ถัดมาเลยมาดู เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ไฟท้ายครับ อะไรที่ดีและสวยงามก็ยังคงอยู่นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ อันนี้เนี่ยสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าตัดสีดำนะครับ สีดำเนี่ยก็จะเป็นดำเงานะครับ เรียกได้ว่า วัสดุเนี่ย ดีดีมากเลยนะครับ แล้วมาดูกระบะท้ายครับ อย่างที่โอแจ้งไปว่าถ้าเป็นรถ จี อาร์ เนี่ย โลโก้ จี อาร์ จะอยู่รอบคันแน่นอนนะครับ อันนี้ ก็ยังจะมีโลโก้ จี อาร์ Sport นะครับ เรียกได้ว่าขับไปเนี่ยเท่แน่นอนนะครับ มาดูบนหลังคานะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัว Revo เนี่ยเสาอากาศนะครับ จะเป็นแบบหมุนเป็นแบบก้าน แต่ตัวนี้ถ้าเป็น จี อาร์ จะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ นี่เท่มากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในดีกว่าครับ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ ด้านข้างขวามือก็ยังมีสัญลักษณ์ จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไร เพิ่มเข้ามาบ้างครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เอ่อ ตรงแผงประตูเนี่ย จะเป็น เบาะหนังและเบาะหนังตัดด้ายแดงนะครับ ให้ความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นลาย piano black นะครับดำเงานะครับ มาดูเบาะนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมหนังกับนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเเวลาน้ำหยดลงไปเนี่ยมันจะซึมไปนะคะ อันนี้ตัวซับน้ำได้ดีเลยนะครับ วัสดุเขาดีมากนะครับ ถัดมา มาดูอ๋ออีกอย่างนึงนะครับเบาะเขาเนี่ยจะมีโลโก้ จี อาร์ นะครับ คู่หน้าทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะมาดูตรงพวงมาลัยครับ ตรงนี้ดีกว่า มาดูตรง แป้นคันเร่งก่อนดีกว่าครับ แป้นคันเร่งก็จะเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น จี อาร์ เท่านั้นนะครับ นี่แล้วมาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำนะครับ ปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับนี่เวลาถ้าเราแยงรู้สึกว่าขับแล้วแยงตาคนอื่นนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ แล้วก็ตัดสีแดงนะครับ ด้ายแดง จะให้ความโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็จะมีโลโก้ จี อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมาด้วย การขับขี่แบบเร้าใจนะครับ ก็คือมี Paddle Shift ให้ด้วยนี่สามารถเล่นเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ อารมณ์แบบเหมือนขับรถแข่งในสนามเลยนะครับ สวยงามครับ วิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ หน้าจอสัมผัสนะครับ แต่ว่ายังอันนี้ยังไม่ได้สามารถรองรับ Miracast นะครับ แต่ว่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถฟังเพลงผ่าน YouTube ได้นะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้ก็ได้ หรือจากจากพวงมาลัยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ Eco Mode เนี่ยสำหรับไว้สำหรับใช้แบบประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วน Power Mode เนี่ยใช้ในการอัตราเร่งแซงที่เราต้องการการขับขี่ที่แบบรวดเร็วเร้าใจนะครับ ตัวนี้ก็จะหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะครับ หนังนิ่มมากเลยนะครับ สวยงามครับ ข้างหลัง ยังไม่มีแอร์นะครับ ถ้ามีแอร์มันจะอยู่ในตัว Prerunner นะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราพาไปดูรอบคันและภายในแล้วครับ ถูกใจมากน้อยแค่ไหนติชมได้นะครับ แล้วโอจะแจ้งนิดนึงนะครับ ตัว Z Edition Double Cab จี อาร์ ตัวนี้นะครับ มีเฉพาะเครื่อง สองจุดแปด เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ แรงม้ายังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็น สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ นี่ขับแบบเร้าใจกันไปเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ สีที่ลูกค้าต้องการเนี่ย สีขาวมุกนะครับ มาอยู่ในรุ่น Z Edition แล้วนะครับ ส่วนสีเนี่ยมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็คือสีดำ สีแดง สีขาวมุกนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถาม หรือคุยรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้า Revo นะครับ ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือฟรีดาวน์ไม่ค้ำนะครับ หรือต้องการที่จะใช้เงินดาวน์แต่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษก็มีเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้รถก่อนปีใหม่นะครับ โอแนะนำว่าให้จองรีบๆจองเข้ามาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ย รายการผลิตของโตโยต้าต่างๆเนี่ยเขาอาจจะอยู่หลายวันนะครับ ลูกค้าอาจจะได้ช้ากว่าที่กำหนดไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้รถสวยๆแบบนี้นะครับกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ แนะนำนะครับ โทรจองกันเข้ามานะครับ คุยรายละเอียดกันนะครับ ส่วนเงื่อนไขเนี่ยโอก็ได้แจ้งเคยแจ้งไปแล้วนะครับ แต่โอจะแจ้งอีกรอบนึงนะครับ ก็คือ ฟรีดาวน์ไม่ค้ำเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วนะครับผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีนะครับ สามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยที่เป็นรถคันแรกเนี่ยแต่เป็นพนักงานบริษัททำงานเกิน สอง ปีก็ได้เหมือนกันนะครับอ้าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ไม่ได้เข้าเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับ แต่อยากได้ฟรีดาวน์นะครับ ก็ลองโทรสอบถามโอเข้ามานะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งดอกเบี้ยพิเศษ มีทั้งขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ส่วนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับ สามารถโทรหาโอได้นะครับ เราเนี่ยมีเทคนิคในการจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่อยากออกรถโดยที่ใช้เงินน้อยนะครับ แล้วก็ได้รถสวยๆไปขับเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์ไลน์ต่างๆ เบอร์โทรต่างๆนะครับ ยังไงนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและตากล้องนะครับ โตโยต้า on air นะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ